โอเคครับก็สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะครับผมอยู่ผมเพจพี่เอ็มนะครับผมวันนี้นะครับพี่เอ็มก็จะมาสุ่มเว็บเปิดใหม่นะครับ HELLOZONE นะครับผมโปรโมชั่นเปิดเว็บใหม่เติมเงินและสุ่มเพชรคูณสองนะครับผม
สมัครสมาชิกไปเลยครับผมเบอร์โทรนะครับที่ใช้เป็นเบอร์พี่นะครับผมรหัสผ่านก็ให้ตั้งแบบที่เขาแนะนำมาเลยนะครับผมแล้วก็สมัครสมาชิกไปเลยเรียบร้อยนะครับผมอ่าแล้วก็กดเข้าสู่ระบบนะครับเรียบร้อยนะครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเติมเงินกันนะครับผมซึ่งพี่เอ็มจะมาสอนเติมเงินนะครับผมกดไปที่เติมเงินนะครับโอเคครับผมเราก็มาหน้าเติมเงินเลยนะครับผมแล้วเข้าไปที่ True Money Wallet นะครับแล้วก็กดทั้งหมดนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะครับก็จะเจอคำว่าส่งซองของขวัญนะครับแล้วก็ใส่จำนวนเงินนะครับที่เราจะต้องการนะครับผมแล้วก็กดหนึ่งนะครับผมแล้วก็สร้างเลยครับผมแล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับแล้วก็เอามาใส่ในเว็บนะครับผม ก็เติมเงินนะครับผมโอเคนะครับผมเติมเงินเข้ามาแล้วนะครับนี่นะครับหนึ่งร้อยเครดิตนะฮะนะครับผมแล้วก็เริ่มเล่นเกมได้เลยครับผมอ่าเรากดไปก่อนเลยครับสุ่มครั้งละสิบเครดิตนะครับผมอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงพี่ย่อหน้าต่างก่อนนะครับ นี่ครับสุ่มครั้งละสิบเครดิตนะครับกดเลย เฮ้ยโอเคครับผมได้เครดิตนะครับผม ไปกดอีกนะครับ โอเคครับผมได้เครดิตแล้วนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรากดอีกรอบนึงนะครับ โอเคครับผมได้เครดิตแล้วนะครับผมนี่ของรางวัลที่เราได้นี่ครับเดี๋ยวพี่กดอีกรอบนึงนะครับผมอ่า โอเคครับผม อ่าสุ่มอีกรอบนึงเลยนะครับผมอ่า สุ่มครั้งละสิบเครดิตนะครับไป โอเค ได้สามสิบเครดิต มานะครับผมโอเคครับตอนนี้เราก็เหลืออยู่เจ็ดสิบห้าเครดิตนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราสุ่มอีกรอบนึงนะครับ อืมตึ๊ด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 อ่าผม โอเคครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวพี่หมุนอีกรอบนึงนะครับอืม ตึ๊ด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 เฮ้ยเฮ้ยอ๋อได้เครดิตนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวพี่หมุนอีกนะครับผม อ่า ตึ๊ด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนึ่งหมื่นเพชรอ่าโอเคครับผมพี่เอ็มทักไปทางเพจนะครับไปที่ติดต่อเรานี่ครับผมสวัสดีครับแอด มินได้หนึ่งหมื่นเพชรครับ หนึ่งหมื่นเพชรครับ ผมได้หนึ่งหมื่นเพชรครับเฮ้ยรอแอดมินตอบนะครับผมอย่าลืมไปกดถูกใจเพจด้วยนะครับผม เพจนี้นะครับ HELLOZONE น่าจะเป็นคนที่ เอ้ยมีคนได้ปักธงอ่ะขอชื่อผู้ใช้หน่อยค่ะ พี่ เอ็ม สองห้าครับทำไมพี่ใหม่ พี่ เอ็ม สองห้า ครับ อ่าโอเค พี่ เอ็ม สองห้าอ่าเฮ้ยมีคนได้ปักธงด้วยอ่ะนี่นะครับผมเขาก็จะโพสไว้หน้าเพจให้นะครับว่ามีคนได้ปักธงแล้วนะครับผมก็นี่นะครับมีคนได้ ไอ ดี ปักธงอีกแล้วนะครับผมนะครับเพิ่งเป็นเว็บเปิดใหม่นะครับผมผู้ผู้ติดตามก็ยี่สิบห้าคนนะครับผมอ่ารอแอดมินรอสักครู่นะฮะยินดีด้วยค่ะนี่นะครับผมแอดมินก็ตอบนะครับผมน้องๆครับ ผม โอเคครับถ้าน้องๆคนไหนสนใจนะครับผมเว็บ HELLOZONE นะครับก็เดี๋ยวพี่เอ็มจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมซึ่งหน้าเพจนะครับก็มีคนได้รหัสปักธงอยู่นะครับโพสต์เมื่อวานนี้นะครับเวลาเก้าโมงนะครับผมนี่นะครับมีเด็กได้รหัสปักธงนะครับผม แล้วก็ตอนนี้เว็บใช้งานปกติแล้วนะคะนี่นะครับผม แล้วก็มีคนได้ปักธงอยู่นะครับซึ่งเป็นเว็บที่ออกง่ายน่าจะออกง่ายนะครับเพราะว่า เป็นเว็บเปิดใหม่นะครับผมอย่าลืมนะครับใครสนใจเว็บนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなく。